ก่อนที่เราจะวางแผนการเงินเนี่ยอาจารย์เราต้องทำอะไรกันก่อนไหม
ครับ แน่นอน มีเรื่องต้องทำก่อนนะครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าจริงๆแล้ววางแผนการเงินเนี่ย เราวางเงินเอาไปทำอะไรล่ะ
เออวางเอาเงินไปใช้ไง
เออนั่นแหละเอาเงินไปใช้และใช้เรื่องอะไร
อ่าฮะ
ดังนั้นเราต้องดูก่อนว่าชีวิตเราจะใช้เงินกันตอนไหนบ้างเรื่องอะไรถูกไหม
ครับ
เราไม่ต้องวางแผนการเงินเลยดังทีนี้ถ้าเกิดว่าชีวิตไม่ต้องใช้เงินได้ไหม
อืม
<laughs> ถูกไหม ดังนั้นก็บอกว่าเงินไม่ได้ซื้อได้ทุกอย่างในชีวิตหรอกใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ก็แทบไม่มีอะไรในชีวิตที่ไม่มีเงินแล้วซื้อได้ใช่ไหม
เออ
<laughs> งั้นเรามาดูกันนะว่าคลิปนี้ว่า เอ๊ะถ้าจะวางแผนการเงินต้องเริ่มที่อะไรก่อนนั้นคำตอบก็คือเริ่มที่วางแผนชีวิตก่อนเลยพี่นิก
<laughs> วางแผนชีวิตก่อน
เออครับ
อืมครับ
แล้วอะไรคือวางแผนชีวิตก็ต้องวางก่อนว่าเราอยากมีชีวิตแบบไหนเราอยากให้ เราและครอบครัวคนที่เกี่ยวข้องมีชีวิตแบบไหนและชีวิตแบบที่ว่ามันต้องใช้เงินไหม
อืม เออเออมีใครเคยคิดถึงประเด็นนี้หรือเคยวางแผนชีวิตตัวเองไว้ว่ายังไงบ้างครับลองคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับ
เออนะครับงั้นก็แผนชีวิตเลยเช่นสมมุตินะครับ วางแผนไหมครับว่าจะแต่งงานเมื่อไหร่
เออวางแผนแต่งงานนี่ก็ส่วนใหญ่ก็แบบเออคบกับหลังจากคบกับแฟนมาได้3 ปี5 ปี7 ปีอย่างนี้ไปครับเราค่อยคิด
อ่าจะแต่งงานใช่ไหม
เออ
นี่คือแผนชีวิตแต่งงานเสร็จกันหลังแต่งงานแล้วอีกกี่ปีมีลูกจะมีลูกเลยล่ะ
เออบางคนมีก่อนแล้วค่อยแต่งก็ได้กัน
เออ เออก็มีก่อนแล้วแต่งได้ก็ไม่เป็นไรโอเคไหมแล้ววางแผนมีลูกก่อนแต่งก็ได้เออถ้าพอวางแผนมีลูกคำถามเคยวางอย่างว่า
อ่า
สมมติวางแผนมีลูกนั้น กล่าวจะคลอดลูกกันที่ไหน
อ่าโอ้โหเดี๋ยวนี้ค่าทำคลอด
โอ้ เออค่าทำคลอดเท่าไหร่จะคลอดลูกที่อนามัยไหนหรือว่าโรงพยาบาลไหนใช่ไหม
เออแพงเลยนะเป็นแสนเลย
เออจะเอาเท่าไหร่เออก็ไปดูแพ็กเกจคลอด คลอดแบบไหนอะธรรมชาติหรือผ่า
อ่าฮะ เออมีแบบเดี๋ยวนี้มีแบบธรรมดาพรีเมียมอีก
แล้วต้อง ใช่แล้วต้องเผื่อสำรองไหมว่าถ้าคลอดแล้วเกิดมีสมมติอุบิเหตุผิดปกติอีกต้องดูตู้อบอยู่อะไรไหม
เออ
เออบางคนคลอดเสร็จปรากฏว่าไม่ได้เผื่อไว้นะปรากฏว่า เพื่อนผมคนนึงคลอดแล้วอยู่โรงพยาบาลตั้ง หลายเดือนนะ
อ่าฮะ
แม่ไม่เป็นไรแต่ลูกต้องอยู่หลายเดือน ก็ต้องตรงนี้ต้องวางแผนรองรับ
ครับ
เออบางคนยังไม่แต่งงานจะวางแผนแต่งงานนี่ก็เป็นหนึ่งในแผนชีวิต
อืม
เออแต่งงานจะแต่งยังไงจะจัดงานไหมครับ
อ่างานหรูหราหมาเห่าหรือว่าอาจจะเป็นงานเล็กๆริมชายหาดเออ
เออ เอองบจะเท่าไหร่ล่ะ
อืม
ต้องใช้งบเท่าไหร่
ครับ
และงบพวกนี้เราเตรียมเงินผ่านเครื่องมืออย่างไรนี่แผนถูกไหม
ครับ
นี่แผนมาระยะสั้นระยะกลางแผนต่อมาคือ ก็จะมีรถจะมีบ้านไหม
อืม
ถ้าจะมีรถมีบ้าน สดผ่อนจะดาวเท่าไหร่
อ่าโอ้โหต้องคิด
ต้องเตรียมเงินดาวยังไงครับ
สลาตะ เยอะเลย
เออ นี่คือแผนชีวิต อะไรอีกที่ต้องเตรียมอีกอ๋อจากนั้นพอมีลูกเสร็จวางแผนทุนการศึกษาลูกด้วยป่ะ
อ๋อจะให้ลูกเรียนที่ไหน
เราจะเริ่มที่ไหนดีอนุบาล
อือฮึ
คิดว่าจะเรียนอนุบาลแนวไหน
อ๋อเรียนแบบ EP ไหมหรือว่าจะเรียนแบบนานาชาติไปเลย
เออ
หรือโรงเรียนหรือโรงเรียนวัด
งบเท่าไหร่ ก็ไปเช็คว่างบเท่าไหร่โรงเรียนวัดก็มีงบไหมอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม เออ
ต้องใช้เท่าไหร่ใช่ไหม
ครับ
พอมีลูกเสร็จค่าเรียนเสร็จไม่พอมีเรื่องของประกันสุขภาพลูกมั้ย
โอ้โหประกันสุขภาพเด็กแย่งกันซื้อเลย
โอ้แพงมากใช่ไหมบริษัทก็แย่งกันหนีเหมือนกันตอนนี้บริษัทประกันก็ไม่ค่อยจะรับ
เออ
<chuckles> เด็กเล็กๆอะใช่ไหม
<laughs> พลาดหนีเลยเรื่องโตเกียวมารีนนี่พูดได้ไหมจัน
<chuckles> น่าได้แต่ก็คือ
เออ
ที่โตเกียวแมรินเขาก็เนี่ย เขาเคยเป็นบริษัทประกันที่เหลืออยู่แค่บริษัท2บริษัทในที่รับประกันสุขภาพเด็กนะ
อาจหาญมาก
ปี 2021นี่เขาเคลมประกันเด็กไปประมาณ300ล้านพอ 2022ขยับเคลมขึ้นเป็น
อือฮึ
3,000 ล้าน
<chuckles> RSV ระบาด
นะเขาก็รับไปเยอะ รับประกันเด็กไปเยอะที่อื่นก็ไม่รับแห่ไปที่นี่กันหมดไง
อืม เออ
ผู้ปกครองเฮแต่บริษัทก็ไปไงบริษัทอึ้งอะไรเงี้ยถูกใช่ไหม
น้ำ น้ น้ำตาตก
งั้นช่วงนี้ ช่วงนี้เลยปรับเบี้ยเพิ่มขึ้นกันละเนียนะเพราะถ้าจะมีลูกเราต้องมีประกันสุขภาพลูกไหมแล้วเดี๋ยวนี้แพงมากงบต้องเตรียมไม่เท่าไหร่ครับ
อืม ครับ
แล้วพอมีลูกเสร็จคำถามไม่ต้องเตรียมอะไรเลยอ่ะเฮ้ย
โอ้โห
ถ้าเตรียมค่าใช้จ่ายค่าเล่าเรียนตั้งแต่มัธยมเท่าไหร่ อุดมศึกษาเท่าไหร่
เออ
เตรียมเสร็จต้องใช้ทั้งหมดเท่าไหร่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเผื่อสำรองอย่างว่าถ้าเกิดว่า เราซึ่งเป็นพ่อหรือแม่เกิดตาย
เออ
ต้องบริหารพวกนี้ไว้ลูกไหม
ใช่ครับนี่ยังไม่รวมค่าแบบค่าขนมค่าพิเศษค่า เรียนพิเศษอีกอะไรก็ไม่รู้สารพัด
ต้องมาวางแผนคิดกันทั้งหมดเท่าไหร่ใช่ไหม
ครับ
อย่างงั้นแผนชีวิตนี่ฝั่งนี้ไปฝั่งต่อมาก็คือ แล้วแผนสำหรับรองรับเรื่องของท่องเที่ยวล่ะมีไหม
อืมอยากไปเที่ยว
ไหม
นะแบบเปิดกลางคืนนอนไถอยู่โอ้โหเจอเพจท่องเที่ยวเข้าไป
ไหมไม่ใช่เจอทัวร์ไฟไหม้ปั๊บไหม้มาก็ไหม้บ้านกูด้วยเลยรูดบัตรเลย
อือฮึ <chuckles> หลุดปื๊ดไปเลย
เออ
<chuckles> เดี๋ยวค่อยมาจ่ายหนี้ทีหลังไม่ใช่
เออนะ ต้องมีวางแผนพวกนี้ด้วยใช่ไหมคิดถึงเรื่องนี้ไหมนะครับ
เออ
แผนต่อมาก็แผนเกษียณต้องวางไหมครับ
อ่า เฮ้ยเพิ่งอายุบางคนแบบเพิ่งเรียนจบอายุยังน้อย
จะรีบวางไปไหนถูกป่ะ
เออรีบเหรอรีบ <chuckles> เจออยู่
นะ ใช่เวลาไม่อย่างนี้ แผนเกษียณมักเป็นแบบนี้นะพี่นิก
<chuckles> ครับ
มันมีสองอย่างก็คือ
อืม
ถ้าไม่วางเร็วเกินไปไม่รีบเกินไป ก็ช้าจนไม่ทันอ่ะ
ครับ
พอดียังไม่เคยเจอเหมือนกัน
อือฮึ
คำถามคือ ระหว่างรีบเกินไปรีบวางเกินไป
อือฮึ
กับช้าจนไม่ทันอันไหนน่ากลัวกว่า
อ๋ออันนี้ก็คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามาครับอันไหนน่ากลัวกว่ากัน
เห็นไหม ช้าจนวางไม่ทันกับรีบวางเกินไปเวลารีบวางเกินไปทำให้เงินเกษียณเหลือเยอะเกินไปอ่ะ
อา เออ
เป็นไงอ่ะ
เออคือตอน
เครียดไหม
กลายเป็นว่าตอนเราเพิ่งเริ่มทำงานตอนเด็กๆกลับกลายเป็นว่าได้ใช้น้อยลงด้วยนะ
เออเห็นไหม
อืม
มันจะวางคนนี้ถูกไหมนะครับ
ครับ
งั้นแผนชีวิตถูกเขียนแบบนี้ว่างั้นยังไงต่อจากนั้นวางต่ออีกไหมว่า เออ ถ้าเกิดพลาดพลั้งตายก่อน
อือฮึ
สินทรัพย์มรดกทั้งหลายควรจะวางยังไงควรจะจัดการยังไง
อา
หลายหลายคนเข้าใจว่า เฮ้ย หนึ่งยังแข็งแรงกับสองเฮ้ยก็มรดกไม่เยอะว่ะ
ไม่ตายหรอก
ไม่ตายหรอกมรดกก็ไม่เยอะด้วยจะรีบวางไปไหนวะใช่ไหม
เออ เอออะดูอย่างคดีแตงโมแตงโมเพิ่งอายุเท่าไรเอง30กว่าเอง
เออนะครับ
เออไปนั่งเรือเล่นตกเรือตายเฉย
แบบนั้นก็เป็นได้
เออ
แล้วล่าสุดก็เป็นไงหมออายุ28เป็นมะเร็งปอด
อืม
ถูกไหม
ครับ
ถ้าเกิดไม่รอดขึ้นมาจะทำไง
เอออย่างเรื่องเนี้ย อันนี้ประสบการณ์ตรงจากผมของผมเลยอาจารย์
อืมครับ
เท้าพลิก
เออ
เมื่อปี61ไปหาหมอ เออ
อืม
หมอรักษาหมอตรวจอยู่ไม่ถึง5นาที เทศผมอยู่ครึ่งชั่วโมง
อืม อืม
แต่ว่ามีประโยคนึงที่ผมจำได้ขึ้นใจเลย
อ่าฮะ
เออหมอถามผมว่า เออ สมมุติว่าคืนนี้กลับบ้านไปแล้วนอน อ่า
อืม
ตื่นมาพรุ่งนี้จะรู้ไหมว่า ยังเป็นวันพรุ่งนี้อยู่หรือเป็นวันสุดท้ายของชีวิต
โอ้
เออ
โอ้หมอชวนคิดดีมากเลยฮะ
ผมนั่งช็อกเลยอะกูแค่ตีนพลิกเองนะ
ใช่ไหม
<laughs>
เพราะเราไม่รู้ว่าสมมติเราไปปีนพลิกที่ไหนนะ
เออครับ
สมมติ ไปพลิกตรงที่รถไฟฟ้าล่ะ
โอ้โฮ <laughs> ตกร่องตกราง <laughs> เออใช่ครับ
เออเห็นไหมใช่ไหม มันไม่รู้เลยใช่ไหมคนบทจะตายมันก็ตายแบบแบบนี้ก็ตายเรื่อยๆเหรอวะมันก็มีเรื่อยๆใช่ไหมถูกไหม
เออครับ
นั่งกินข้าวต้มอยู่ข้างทางตายได้ไหม
นั่นดิ
ได้รถเมาแหกโค้งเข้ามาได้ไหม
<chuckles> ใช่ครับ
ได้ทั้งนั้นเพราะเรื่องของมรดกต้องจัดการไหมก็ควรจะเขียนไว้เรียบร้อยไหมพินัยกรรมควรทำไหม
ครับ
บอกคนไทยเนี่ยผมคุยกับทนายความหรือคุยกับเพื่อนวิพากษาบอกว่า คนไทยไม่ถึง10%นะที่ตายแล้วมีพินัยกรรมอะ
อือฮึ
ใช่ไหมหนึ่งพินัยกรรมทำไหมกับสอง แล้วหนี้สงหนี้สินจะจัดการกันยังไง
อืม
งั้นแผนชีวิตหนึ่งเรื่องก็คือ แล้วหนี้สินที่มีอ่ะ จะจัดการหนี้สินนี้ให้จบเมื่อไหร่แล้วถ้าเกิดชีวิตเราไม่ยืนยาวจนถึงวันจัดการหนี้สินจบ เราจะเคลียร์เรื่องนี้ยังไงหรือจะทิ้งเป็นภาระให้คนข้างหลัง
อือฮึ
นี่ก็เป็นหนึ่งในแผนชีวิตที่ต้องเขียนไหม
โอ้โฮนี่ยังไม่ทันเข้าเรื่องแผนการเงินเลย
เนี่ยเขียนแผนชีวิตแบบนี้ก่อนเลยว่าแต่ละช่วงเราต้องการใช้ชีวิตแบบไหนเกษียณนะเกษียณนะต้องการไลฟ์สไตล์แบบไหนอะตอนเกษียณใช่ไหม
อืม ครับ
เกษียณแต่คนไม่เหมือนกันถูกไหมเกษียณบางคนบอกว่าเอ้ย เกษียณเสร็จไปอยู่ใกล้วัดมีไหม
อ่าฮะมี
ไม่มีอะไรมากตื่นเช้าทำบุญแล้วกลับบ้านนอนทำบุญกลับบ้านนอนอ่ะกัน
เออ
งั้นแผนการเงินที่รองรับการเกษียณในแบบนี้ก็อีกแบบหนึ่งไงพี่นิก
ครับมันก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันส่วนผมหวังว่าเกษียณเป็นไงถ้าสุขภาพผมยังดี ไม่มีปัญหาการเงินเงิน
อือฮึ
ไม่ติดขัดอะไรผมเกษียณผมใช้ชีวิตยังไงอ่ะ
เออสบาย
เออผมแน่นอนสัปดาห์หนึ่งออกรอบตีกอล์ฟกับเพื่อนอย่างน้อยสักวันหนึ่งใช่ไหม
อ่า ครับ
ทุกๆปีก็ไปงานเลี้ยงรุ่นสักประมาณสักน่าจะ3-4รอบนะ
อ่า
บางคนสงสัยเลี้ยงรุ่นเลย3-4รอบปีวะ มัธยมก็รุ่นหนึ่งนะพี่ คือกลุ่มมต้นก็กลุ่มหนึ่งนะ
อ่า
กลุ่มมปลายก็กลุ่มหนึ่งนะ
มีเพื่อนกี่กลุ่ม
เออกี่กลุ่มนะที่ต้องเลี้ยงรุ่นกันเป็นรุ่นรุ่นนะมันรุ่นเหมือนกันนะใช่ไหม
เออ ครับ
นักเรียนทหารก็ รุ่นหนึ่งนักเรียนทหารเรือรุ่นหนึ่งนะ
เออ
นักสามเหล่าก็รุ่นหนึ่ง
อ่าฮะ
ในนักเรียนทหารเรือก็ถูกแยกว่าเป็นนักเรียนทหารเรือเฉพาะเหล่าของผมอีกก็อีกรอบหนึ่งนะ
ครับ
ไม่รวมคืนสู่เหย้าของสื่อสารทหารเรือทั้งหมดอีกรอบหนึ่งอีกเนี่ยพี่
โอ้โห นี่วันก่อนผมไปเจอเพื่อนผมที่เป็นคณะกรรมการรุ่น
อืม
มันบอกผมว่า มึงรู้ไหมว่า ล่าปีล่าสุดที่จัดงานคืนสู่เหย้า รุ่นอะไรผมว่าเออรุ่นอะไรวะมันก็บอกรุ่น51แล้ว ของนี่ช็อกเลยผมรุ่น61อีก10 ปีโดนแล้ว
เออต้องเป็นเจ้าภาพจัด
ถามเลย งบเท่าไหร่
เออ อืม
3 ล้าน
<chuckles>
<laughs> ต้องระดมต้องระดมเงินทั้งรุ่น <laughs> เออนี่โดนอีกดอกเนี่ย
เออนะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง
<laughs> ใช่
ใช่ แต่นอกนั้นต้องคิดถึงอะไรบ้างว่า ทั้งวันนี้และวันเกษียณเรามีเรื่องภาษีสังคมต้องใช้ไหม
เออ
เนี่ยภาษีสังคมเนี่ยพวกงานเลี้ยงรุ่นถูกไหม
ครับ
งานที่เสียใจด้วยครับในไลน์กลุ่มอะต้องใช้ตังค์ไหม
อ๋อ
อืมใช่ไหม ยินดีด้วยค่ะในไลน์กลุ่มต้องเสียตังค์ไหม
เออโอ้โห
เออลูกเขาบวชลูกเขาแต่งงานอนุโมทนาบุญด้วยนะเสียไหม
ครับ
หรือก็ต้องมีเงินต้องจ่ายพวกเนี้ย
อ๋ออย่าง
นี่คือแผนชีวิต
วัยผมนี่แบบแต่งงานกันรัวๆเลย
โอเคไหม เออวันนี้ก็เตรียมซองแต่งงานถูกไหม
ครับ
วัยผมก็เริ่มไงเออซองงานศพเยอะขึ้น
อืม
งานแต่งมีไหมมีของลูกของหลานไง
<laughs>
เออเพราะนี้ก็ต้องเตรียมอีกไหมเพราะฉะนั้น
ครับ
นี่คือแผนชีวิตเขียนแผนชีวิตดูชีวิตเราอยากใช้ชีวิตแบบไหนหลบทุกซองหนีทุกงานไหม
อืม อืม
เออไหม แล้วหลังเกษียณใช้ชีวิตไงเนี่ย มีเที่ยวเปล่า
ครับ
จะเที่ยวต่างจังหวัดปีนึงกี่รอบเที่ยวต่างประเทศปีกี่ครั้งในวันนั้น
อืม
ตอนอยากเที่ยวตอนทำงานไปไม่ได้ติดงานไงพี่นิก
ครับ
ถูกปะเออ
ใช่
แล้วตอนเกษียณล่ะอยากไปไหมถ้าไม่มีติดเรื่องเงิน
เออ โอ้ยแบบเพื่อนผมอ่ะมันบอกว่าเกษียณไปกูแก่แล้วใช้เงินน้อยลง
เออเห็นไหม
เออ
เออ
ผม
คือพูดได้ไม่รู้ความจริงแต่ลองสำรวจความจริงง่ายๆนะเพื่อนๆลองสำรวจแบบนี้นะพี่นิด
เออ ครับ
ลองดูซิว่าระหว่างวันทำงานกับวันหยุดวันไหนใช้เงินมากกว่ากัน
อ่าอันนี้แบบง่ายๆอ่ะ
เออลองดูดิวันไหนใช้เงินมากกว่า
ลอง อ่ะใครลองคิดดูแล้วลองคอมเมนต์มาหน่อย
เออนะวันทำงานวันหยุดใช้เงินวันไหนมากกว่ากันใช่ไหม
เออ อ่า อันนี้เป็นเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างบทที่ผม
ลองดู
บทสนทนาทางการไปแบบที่ผมคุยกับเพื่อนผมแล้วกัน
เออ เออ
ว่าเพื่อนผมมันบอกว่าเอ้ยแก่ไปแล้วกูใช้ตังค์ใช้เงินน้อยลง
อืม
ผมถามมาง่ายๆเลยว่าอันนี้ผมรู้ชีวิตมานะผมก็เลยพูดได้ ว่า ก่อนหน้าเนี่ยตอน20กว่า เออมึงเคยไปหาหมอรักษาหน้ารักษาสิวไหม ไม่มี
อืม
เออ วันก่อนเพิ่งไปไหนมาอ๋อไปเลเซอร์หน้ามา
เออ <chuckles>
<laughs>
และ
เออ
ใช่แล้วยังไม่นับอีกนะก็คือตอน20กว่าอาหารเสริมใส่ไหมลูก
เออ
คอลลาเจนกินไหม
เออเนี่ยอาจารย์ก็ถามไปอย่างเงี้ยแม่งมันนั่งหงอยเลย
ใช่ไหมแล้วพออายุมากขึ้นใส่บานไหมโปรตีนวิตามินใช่ไหมมาไหม
<laughs> เออ มัน ครับ
คอลลาเจนมาไหม
ใช่ใช่
อืม เออยาปลูกผมมาอีกเปล่า
โอ้โหคือ
<laughs>
มันนั่งมันนั่งหงอยเลยอาจารย์บอกนี่กูเพิ่ง33
ไม่ครับ
มองไปถึง60 70ตกลงมันน้อยลงหรือเปล่าวะ
เออมันจะน้อยลงหรือมากขึ้นนะ
เออ
ค่าใช้จ่ายที่ไม่เคยมีในวันนี้ที่จะมีในอนาคตมีไหม
เออตามมาอีกบ้าน
มองในอดีตแน่ในอดีตเนี่ย Wi-Fi ต้องมีป่ะ
เออค่า Wi-Fi ค่า 5G 4G นี่ขึ้นแน่
เออเมื่อก่อนไม่มีแต่เดี๋ยวนี้มีไหม
ๆมี
แล้วอนาคตอ่ะ
อนาคตนี้น่าจะแพงกว่าเดิมด้วย
เออใช่ไหม
เออ
ตอนในอดีตเนี่ยเราไม่มี Facebook ไม่มี YouTube ใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้มีไหม
โอ้โห YouTube Premium ต้องเข้าแล้ว
Netflix
Netflix
YouTube Premium
Disney Plus
เออแล้วยังมีอะไรนะเอ เดี๋ยวนี้ Facebook กับค่าติ๊กถูกสีฟ้า
<laughs> ติ๊กถูกโง่ๆอันหนึ่ง500
เออ <laughs> มีเก็บตังค์อีกเออเอาดิเออ
อย่าให้บ่นจานเรื่องนี้ผมบ่นยาว <laughs> แก้ปัญหาแบบมาร์กเลย
เอออันนี้คือแผนชีวิตนะครับก็คือ เราดูให้ละเอียดนะชีวิตเราต้องใช้เงินเท่าไหร่แน่
ครับ
ถ้าดูแผนชีวิตเสร็จแล้วมาดูว่า ในแต่ละช่วงถ้าจะมีชีวิตแบบที่อยากได้ นะครับ ไม่ใช่ชีวิตแบบที่จำใจต้องรับอะนะ <chuckles> ชีวิตที่อยากได้ต้องใช้เงินเท่าไหร่ละ
ครับ
นั่นแหละพอวางแบบนั้นเสร็จค่อยมาหาวิธีคือบางคนเนี่ยคิดเสร็จเหมือนคิดได้เงินไม่เยอะเพราะว่าคิดตามประสบการณ์ในอดีตว่าตัวเองอยู่มาแบบนั้นเลยใช่ไหม
อืม อืม
แต่ที่อยู่แบบนั้นจริงๆอยู่แบบฝืนไหม
อืม
ใช่ชีวิตที่อยากได้ไหมเรามีเวลาพอเราลองคิดถึงชีวิตที่อยากได้ดูแล้วมาดูชีวิตที่อยากได้ต้องใช้เงินขนาดไหน
ครับ อืม
จากนั้นแหละครับ step ต่อมาถึงจะมาดูว่า จะทำยังไงให้มีเงินขนาดนั้นจะเตรียมเงินด้วยเครื่องมือทางการเงินแบบไหนถึงจะมีเงินรองรับชีวิตในตอนนั้นได้ครับ
อืมครับอันนี้แค่แผนชีวิตนะยังไม่ได้วางแผนการเงินเลย
แผนการเงินเราไปดูก็ไปดูคลิปอื่นๆประกอบได้เลยนั้นขั้นแรกของการวางแผนการเงินอยู่ที่การวางแผนชีวิตก่อนครับ
ครับ
เราอยากได้ไลฟ์สไตล์ชีวิตแบบไหนเกษียณอยู่ยังไงบางคนเกษียณไปอยู่ wellness มีไหม
โอ้เยอะแยะ
wellness คือเดี๋ยวนี้เขาเรียก wellness เมื่อก่อนเรียกบ้านพักคนชรา ฟังดูเป็นไงปรากฏฟังดูเหมือนน่าหดหู่แต่คนที่ไปอยู่แบบนี้เดี๋ยวนี้
อืม อืม
ไม่มีตังค์อยู่ไม่ได้นะถูกไหม
ครับ
ต้องมีตังค์ถึงไปอยู่ได้นะบางที่เดือนละแสนเดือน140,000ก็มีนะ
อืม
บางที่ซื้อขาดก็ต้อง30-40 ล้านนะพี่นิกใช่ไหม
ครับ
บางโครงการเพราะฉะนั้นนั่นไลฟ์สไตล์แบบไหนที่อยากได้เพราะบางคนตอนแก่ตัวบางทีสมัครใจไม่มีลูกมีหลานใช่ไหม
ครับ
หรือมีลูกคนเดียวเขามาดูแลไม่ได้เราต้องไปอยู่ในที่ที่มีคนดูแลเราไงเช่นพวก wellness ใช่ไหมต้องใช้เงินขนาดไหนนี่คือแผนตัวอย่างของแผนชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันออกแบบชีวิตมาก่อน
ใช่ครับ
พอออกแบบชีวิตเสร็จจะนำมาดูว่าเฮ้ยจะเตรียมเงินผ่านทางไหนนั่นแหละครับเราถึงจะมาเริ่มคุยกับที่ปรึกษาการเงิน
ใช่ครับบางคนอาจจะแบบ
อย่างพวกเราในส่วนใหญ่ก็ชวน
อืม
ลูกค้าหากันก่อนแล้วชวนคนที่มาปรึกษาเราหาก่อนว่ามาดูชีวิตที่อยากได้ก่อนไหมว่าคุณอยากได้ชีวิตแบบไหนก่อน
อืม
พอได้ชีวิตที่อยากได้เรามาดูไอ้ชีวิตที่อยากได้ต้องใช้เงินเท่าไหร่
อืม ใช่ครับบางคนอาจจะแบบ เฮ้ยคำนวณมาแล้วมี Provident Fund เท่านั้นเท่านี้เกษียณไปมีอยู่2 ล้านผมก็อ๋อโอเคแน่ใจแล้วว่าพอ
ถ้าคำนวณละเอียดจริงๆคือพอบางคนพอเข้าใจพอก็พออย่างเงี้ย
<laughs> อือฮึ ครับ
แต่คำนวณเสร็จไม่พอมาดูว่าเอ๊ะงั้นจะหาวิธีทำยังไงให้พอ
อืม
ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ
ครับ
งั้นเห็นว่าดีมีประโยชน์อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ครับ
ครับใครคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะครับมาพูดคุยกันนะฮะ
ครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ